สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เดินทางมาที่ตำหนักปูนชิตมาไหว้หลวงปู่สวง ร่มโพร่มไทรนะครับ กระท่อมร่มโพร่มไทรวันนี้มานะครับหลวงปู่วันนี้มีน้องไอนะครับนะครับเพิ่งมาครั้งแรกที่นี่นะครับ จะมาจุดธูปขอเลขปู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นโชค กับน้องไอนะครับ วันนี้จะได้ตัวไหนนะครับเราลุ้นกันนะครับ ทีมงานเรามาขอเลขปูนะครับ ขอหลวงปู่จุดธูปเก้าดอกครับ สาธุสาธุครับน้องไอจะจุดธูปขอเลขปูนะครับหลวงปู่สวงข้าวน้ำดีเศรษฐีใจบุญนะครับ
บรรยายดังๆก็ได้ครับ
อ๋อตัวเลขตัวนี้เนาะ
ครับขอหลวงปู่ครับสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทิโกมหาลาโภอาหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรัง พุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยะองสวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบัลลานสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุ เด้อหลวงปู่เด้อลูกหลานขอพรโชคลาภงวดนี้ให้ออกมาตรงๆครับ น้องไอซ์เป็นคนจุดนะครับ มาที่นี่ครั้งแรกนะคนลุกเลยนะ
หลังเลย
ทั้งเหงื่อแตกทั้งคนลุก
จะลองจุดธูปเสียงทายดูนะครับ ว่าจะได้ตัวไหน ก็อธิษฐานขอเป็นงวดวันที่ 1 กันยายนเนาะ2567
อ่ะขอคุยกับน้องไอมายังไงครับน้องไอมาจากไหนยังไงนะครับเล่า
ก็มาจากนครพนมเลยค่ะ
มาจากนครพนมเลย
ใช่
ครับ แล้วมาตามหาตัวเลขให้ FC
ใช่ค่ะมาตามหาตัวเลขเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะสายนี้ก็ต้องฝากพี่ๆด้วย
จ้ะ
เอามีช่องอะไร
ให้แนะนำเนาะค่ะ
ช่องอะไรอันแนะนำได้จ้ะ
ช่องกับช่องกัปตันดับซิ่งค่ะ YouTube เนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาขอหลวงปู่สวงเคยเคยเห็นหลวงปู่สวงไหม
ไม่เคยเลยค่ะ ครั้งแรกครั้งแรกเลยใช่ค่ะ
ครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้างมั้ง
ก็รู้สึก มันร้อนร้อนหลังหลังร้อนหลังเหงื่อแตกหมดเลย
อืม
ไม่เคยเป็นแบบนี้นะ
สั่นสั่น
อืม
ก็
เลย
สั่น
สั่นๆใช่
สั่น
อย่าบอกว่าองค์จะลงนะ
เฮ้ยไม่เอา
ถ้าองค์ลงนะครับ
มีองค์ด้วย
ไม่
มีองค์
ไม่
ไม่ไม่
มีองค์
เคยครับ
ไม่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 ค่ะ
ไม่มี อ๋อ อันนี้ศรัทธาท่าน
แสดงว่าเรา
เย็น เย็นแขน
เอ๊ะ
ร้อนเย็นร้อนเย็นอยู่
คนลุกเลยเหรอ
คน
เลยค่ะ
อืมหลวงปู่สวงทักทาย
ลุกเลยเนี่ย ทักทายแล้ว
รู้จักไหมคะเคยรู้จักหลวงปู่ไหมคะ
ร้อน ไม่เคย
ไม่เคยดูตาม YouTube เลยไม่เคย
ครั้งแรก
รู้เคยได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เคยเจอ
อืม อืม
ค่ะ
ออกมาแล้วตัวแรก
ครับเดี๋ยวมาดูเลขกับน้องไอซ์
ดูตัวใหญ่เนาะ
โอ้ชัดมากเลย
นะครับ
ครั้งแรกไง
ครั้งแรกที่จุด
ครั้งแรก
จุดขอ
ครั้งแรกที่เห็นหลวงปู่สวงเนาะเห็น
ใช่ค่ะ แต่ว่า
ได้ยินแต่ชื่อใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ได้ยินแต่ชื่อว่าหน้าตาแกเหมือนรู้สึกไหม
เหมือนอะไรคะ
แกแบบมีความเมตตาเหมือนปลื้มเนาะ
เหมือนยิ้มอยู่เนาะ
ค่ะเหมือน
ยิ้มใช่ไหมคะ
ยิ้มนะ
ยิ้มปลื้ม
ยิ้ม
ปลื้ม
รับทรัพย์
ค่ะ
เทวดาเล่นดิน ข้าวน้ำดีนะครับ ท่านถือกล้านะ
ท่านใจดีเนาะ ท่านยิ้มตลอดเลย
ยิ้ม
มางี้มีความฝันอะไรไหม
อืม
ฝันอะไรไหมไม่ฝันเลยค่ะ
อ๋อ
หลับสนิท
หลับสนิท
อาจจะเพลียด้วย
เอา
เหนื่อยเนาะ
ค่ะ
ครับ
จากการงานเนาะ
รอเลขตัวนี้ดีกว่านะ
เด่นมาเลยเนาะ
เลขศูนย์
ครับ
โอ้เลขทำไมตัวใหญ่มากเลยอะทูปปู่ให้บอกคะ
ครับ
อืม
โอ้ให้ทูบนะครับเนาะมาจุดนะครับเสียงทายตัวเลขของให้ก็
อันนี้คือปู่ให้เองใช่ไหมคะ
ปูให้เองเลยตัวนี้
อ๋อ ปู่ให้มาจุด
ทูบปู่เลยนะครับทุกคน
ข้างบนนี้จะเป็นต้นโพต้นไทรอยู่ด้วยกันนะเกิดขึ้นเองนะครับ ไม่ได้ปลูก รอลุ้นเลขว่าจะตัวไหนเนาะนี่เนาะอยู่กับมาเฮานะ
ก็ไม่มีอะไรนะมาหอเฉยเลย
มองเห็นนี่แหละ
อืม มองเห็นตอนนี้ก็เป็นเป็นหมาที่มองเห็นจริง ๆ นะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ ถ้าเขามองเห็นอะไรเขาจะเห่า
จะเฮาเฉยๆเนี่ยไม่ไม่มีอะไรเลย
ใช่ไหมคะ
อืม แต่ว่าเขามองเห็นเนาะ
ครับ
กลางวันแสก
ปู่ให้จุดธูปคนละเก้าดอกนะครับไหว้หลวงปู่สวงเพื่อขอโชคลาภในครั้งนี้นะครับธูปก็ไม่ดีเหลือเกินเนาะสเก้าดอก
ๆของใครไม่ไม่หมด
เดอ FC นะครับตำหนักปู่อนุชิตอยู่ศรีขอรภูมินะครับ
รูปเหมือนรูปอะไรนะเรียกอะไรนะรูป
รูปเหมือนหลวงปู่
หลวงปู่สวง
รูปเหมือนหลวงปู่สวง
อันนี้เป็นรูปเหมือนข้าวน้ำดีใบตึกเจียหลวงปู่หลวงปู่ถือต้นกล้านะครับ
อืมถือต้นกล้า
ครับ
อืม ต้นข้าว
อ๋อต้นข้าว
ต้นข้าวดำนา ตั้งแต่เอาหลวงปู่สวงมานี่คนแม่ครูถูกเลขเกือบทุกงวดนะ
อืม
ถ้าจะได้เลขแกมาจุดทูบเอาก็ได้ตลอด
จุดธูปขอจากหลวงปู่สวงค่ะ
ขอจากหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงจะอยู่ที่นี่สามองค์นะด้านบนสอง ด้านนี้หนึ่ง คือมีความฝันจากปูนิชิตหมดเลย โอ้ศูนย์สอง ไม่ใช่ศูนย์สองสี่บ่
ครับ
ครั้งแรก
ครับน้องไอซ์พารวยนะครับ
ครั้งแรกเพิ่งมาเนาะ
ครับ
จุดเป็นครั้งแรกนะคะ
ยังไม่เปิดช่องใช่ไหม
ยังเลยค่ะมีช่องกัปตัน
มีช่องกระตัน
กัปตันดัมซิ่ง
มีแต่
กับตันดัมซิ่ง
กัปตันดัมซิ่ง
ช่องเดียว
ใช่
กับกัปตันพารวย
ค่ะ
อ่า
เพจปะ
ครับเปลี่ยนกัปตันบารวยครับ
เพจกัปตันพารวย
เพจเพจกัปตันพารวย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ YouTube
กัปตันดัมซิ่งครับ
กัปตันดัมซิ่ง
ยังเหลือน้องไอซ์พารวยยังไม่ได้เปิดเนาะกำลังจะเปิด
อยู่ต่ำนะตัวนั้นต้องตัวที่สามต้องขึ้นสูงสูง
อืม
เอาเราลุ้นตัวที่สามครับ
หลวงปู่สวง
เอาให้คนละตัวใครทายตัวถูกว่าตัวไหนอะ
ชอบตัวไหน
เก้า
น้องไอมาครั้งแรกมาจุดธูปขอ
น้องไอว่าคิดว่าตัวไหนน้องไอคิดตัวไหนนี่ ตัวสุดท้าย
ตัวที่สามตัวไหนนะ
ปู่สวงเนาะค่ะเนาะน้องไอ
น้องไอ
ทายทาย
บอกหลวงปู่นะคะ
คิดว่าตัวไหนชอบ
เจ็ดหรือเปล่า
ชอบเจ็ดใช่ไหม
ค่ะ
น้องไอบอกชอบเจ็ด
คิดว่าเป็นเจ็ดใช่ไหม
ชอบเจ็ดนะครับ
ตัวที่สามน้องไอบอกว่าเจ็ด
จะตรงหรือเปล่าลุ้นกันเด้อค่ะ
แต่ทางนี้ชอบสี่นะจะมาหรือเปล่าดูก่อน
แปดไหม
สอง
ศูนย์สองสี่
ทายคนละตัวมา
อืม
แอดนี้ว่าเป็น
ผมว่าน่าจะเป็นเก้า
เกือบ
แอดนี้ว่าแปด
อืม
ไอว่าเจ็ด
เจ็ด
อืม
เพชรพารวย
ห้า
ห้า
สวยนะ
ซื้ออะไรก็ได้
พี่พิทันว่า
สี่
สี่
อืม
อ้าว
ห้าคนนะครับทาย
มีกลมๆอะ
ฮะกลมๆ
กลมๆ
ผมบอกว่า
ศูนย์บอก
ใช่
เก้านะ
มีหัว
มีลุ้นมีลุ้นไม่ศูนย์ก็เก้า
เนาะ
หัวออกมาแล้วนิดนึงนะฮะ ไม่ใช่เลขจะหามเหรอ
ไม่ศูนย์ก็เก้าแปดหรือเปล่าเนาะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้น ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนกัน
เอ่อ
เหมือนแปดนะ
มันแปดเนาะอ่ะโดน
แปด
ไม่ใช่สามบออ่ะรอลุ้นครับ
โดนเหมือนแปด กลมๆมาแล้ว
อืมแต่หนูฝันอยู่
ฮะ
อันหนึงแต่ว่าไม่รู้เขาจะแปลยังไงนะแต่
อืม
ไปนอนบ้านพี่เพชร
ฝันด้วย
ฝันด้วยอ่ะ
หนูเห็นแต่ว่ามันตัวเล็กๆงูอ่ะงูตัวเล็กๆหัวอะเป็นงูแต่หางอ่ะเป็นเขาเรียกทางทางนี้เขาเรียกอะไรแหละอ่า
ค่ะ
คล้ายๆจิ้งคล้ายๆจิ้งหรีด
ญี่ปุ่มอ่ะ ญี่ปุ่มอะ
อืม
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 จิหล่ออะอืมหนูก็ยังงงเลยทำไมฝันแบบนั้น
กีโปมบ้านเฮาเอิ้นขี้โกะนะ
อืมใช่
แม่นบ่คล้าย
หัวน่ะเป็นงูงูเลยแต่ว่าหางอ่ะ
ว่าเป็นงู
เป็นหางของอ่าจิ้งหรีดอ่ะ
ๆอืม
เป็นหางของจิหล่ออ่ะอ่าจิปุ่มอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ขี้โกะขี้โกะ
หนูก็ คิดอยู่มันจะแปลเป็นอะไร
อืม อันนี้คือฝัน
อืม
ใช่ฝันหัวอย่างเงี้ยแต่หางก็สั้นๆนะหางเป็นไอ้นั่นอ่ะหางเป็นจิปุ่มอ่ะ
ฝันไปนอน อืม แล้วแล้วฝันเห็นยังไงเข้าไปในบ้านหรือว่ายังไง
อ่า ฝันว่าแม่ไล่แม่ไล่
อืมแม่เราหรือว่า
แม่หนู
อ๋อ
แล้วบอกว่า เอาทำไมไล่มันทำไมเป็นตัวแบบนั้นก็เห็นแบบเนี้ย
อืม
เห็นเป็นงูสีดำตัวเล็กแต่ว่าหางเป็นหางหางมันเป็นแบบที่ปุ่มอ่ะ
อืม
อืม
หนูก็งงอ่ะเอ๊ะเป็นเลขอะไร
เพิ่งนึกได้ใช่ไหมเพิ่ง
ใช่
อ่ะฝันคืนที่ไหนคืนแรกหรือคืน
อืม
คืนแรกที่ไปนอนบ้านพี่เพชร
ที่สอง เหรอ
อืม
ใช่
คืนแรกไปนอนบ้านพี่
อืม
ใช่
ฝันเห็นงูฝัน
อืม
แปดมาเนี่ยเราวันนี้ไม่ได้
ดีตัว
หนูก็งงอ่ะทำไมฝันแบบนั้น
เนี่ยก็เป็นความฝันของน้องไอซ์เนาะ
ใช่
อืม ความฝัน
เล่า
อาจจะมีเผื่ออาจแปล
คร่าวๆนะก็ลองแปล
ไปเอาเนาะ
หนูก็ยังแปล
แปล
ไปแปลเป็น
ไม่ถูก
นั่นกับบ้านเลขที่สิบห้าด้วยค่ะ
อ๋อวันที่พี่เพชร
อ่าบ้านเลขที่สิบ
วันเลขที่สิบ
สิบห้า
สิบ
ห้า
ห้าเพชรพารวย
ห้าหมู่สาม
อ๋อ
ค่ะบ้านเลขที่สิบห้า
บ้านที่เราไปนอนกัน
สิบห้าบ้านเลขที่
ค่ะ
ค่ะ
สิบห้าบ่
บ้านเลขที่สิบห้าหมู่สามอ่าก็ลองดู
สิบห้า
ส่วนเลขตัวสุดท้ายก็ออกมาแล้วนะครับ
โอ้โหศูนย์สองแปด
มาแล้ว
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
ศูนย์สอง
ศูนย์
สองแปด
แปด
สองแปด
โอ้
โดนใครมาเนี่ยโดนใคร
นะครับ
ใครทายถูก
ศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปดของใครทายถูก
มณีนะคะของมณีชาแนลนะคะ
นะ
ทายถูก
นี่อะก็เป็น
ต้องมีถูกสักคนหนึ่งเนาะ
สองแปดโอ้ศูนย์สอง
ศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปดนะครับคนเลขสวยนะ
แปด เลขสวยครับศูนย์สองแปดเลขหลวงปู่สวงนะครับ
อืม
กระท่อมร่มโพร่มไทรนะครับ
เดี๋ยวงูก็มาฮะ
เออไหน
น้องไอซ์จุดเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ขอหลวงปู่สวง
ก็น้อยเนาะจุดธูปตัวเลขนะครับขอกับหลวงปู่สวงครั้งแรกนะ
เขาบอกว่า
ถ้าใครชอบเลขตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ
หลวงปู่มาจาก ใครมาจากที่อื่นไกลๆนะครับ จะหลวงปู่จะให้โชคนะครับ อันนี้ก็ได้จริง ๆ นะครับ ลองดูว่าจะมาหรือเปล่างวดนี้
ไม่แน่อาจจะมาสามตัวเลยเนาะ
ศูนย์สองแปดไอ้เลขเก่าเนาะ
เป็นแค่แนวทาง
ครับ
ค่ะ
ใช่เลข
เด้อ
ถ้ามางวดก่อนนี่ตรงๆ
เรา
อืม
ตรงๆเลยเนาะ
เลย
ใช่
เสียดายเนาะไม่เป็นไร
ใช่
ก็ยังเหลือศูนย์แปดกับศูนย์
อืม
เนาะ
สองเนาะ
ค่ะใช่ไม่แน่นะอาจจะมาสามตัวบนเลย
สองแปด
ใช่
อื
เลขยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
ศูนย์สองแปดสวยศูนย์แปดสอง
น้องไอชอบไหมเลขในงวดนี้
ชอบค่ะ
ชอบ
ชอบ บ้านเลขที่หนูก็สองศูนย์
ฮะ
อืม
บ้านเลขที่หนูก็สองศูนย์ศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์ศูนย์สองร้อยเลยค่ะ
อ๋อ
สองร้อยสองศูนย์ศูนย์
สองศูนย์สองได้นะครับ
อ๋อใช่
อ่ะสองตัวอ่ะ
ศูนย์สองศูนย์แปดก็ได้ เพราะว่าศูนย์เอามารวมกันเป็นแปด
น้องไอไว้ชอบ
อ่าใช่ใช่ใช่ศูนย์กับศูนย์เนาะเป็นแปด
เนาะ สองร้อยอ่ะบ้านเลขที่สองร้อยอ่ะ
ค่ะ
ศูนย์มาประกบกันก็เป็นแปด
ศูนย์
เป็นแนวทางเนาะน้องไอเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นแนวทาง
ครับลอง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ครับถ้าชอบก็จัดไปถ้าใครชอบเลขนี้ตรงกับที่น้องไอจุดก็ไปลองเสี่ยงดูลอตเตอรี่สักใบนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคครับลำลากันไป FC.